สบายดีพ่อแม่พี่น้องสบายดีสุขุสุคนสุหมองสุบอน พวกพ่อกับซ่องน้องแคทคือเก่าพี่น้อง ฮาดพี่น้องแม่ครัว
สบายดีป่าลุง
สวัสดีพี่น้อง
สบายดีปะลุง
เฮ็ดหยังอันนี้
พอซื้อแต่เมื่อวานเพิ่นบ่ขาย
ซ้ายหนึ่ง
สายเดียวนี่เพิ่นน่ะ
ซื้อยังไงตา
เช็ดหยังอันนี้แม่มินนี่
แม่ตา
หนังมันก็เอาบ่ ไอ้มีเสียน้ำกับปุ้น
น้ำกระปุน
น้ำข้าวปุ้นสีมือไอ้มีอีกแล้วพี่น้องเอ้ยบ่ได้กินแต่
แม่น
สังเกตเบิ่งหมอ
หึง
สังเกตโลดหมอนะน้องแคท
ตอนน่ะเฮาต้มหม้อน้อยโพดบ่
แม่
สบายดีพี่น้องอาหารเที่ยง
เอาก็ของเธอบอกว่าให้ต้มใส่หม้อนั่น
มื้อนี้เมื่อวานเมนูหมูอยู่เบิดมื้อ
มื้อนี้
ยันค่ำมื้อนี้เมนูปลา
เด้
ปลาอยู่บนมืออยู่บ่
เผือก มึงในหน้าลูก เข้าไปนอนอยู่ในนะเออมินผู้ไว้
สรุปพริกนี่สิเอาพริกอะไร
ไอ้มีสิเฮ็ดน้ำข้าวปุ้นพี่น้องเอ้ย ข้าวปุ้นจักโล
ฮานอันนาซี่อันนามาเนี่ยให้ได้บ่อัน
ล้างได้ทำไม
มีดซื้อกับเขาน่ะกว่าแม่ตา
ฮะ
เนี่ยมึงดูมีดซื้อกับเขามาดู
เดี๋ยวกระตาเดี๋ยวบ่มีไว้พี่น้อง
อ้าวมีดอยู่ไหน นี่นะถ้าต้อง
ไอ้มีข้าวปุ้นจักโล
เอาเห็นเพจไอ้เบาควันนี่เฮ้ย
16 โล
ข้าวปุ้น16โลพี่น้อง
ไอ้ยา
ปลาอะไรกันยังบ่เข้า
คั่วขี้ปลา
ลาบซอยปลา
ไอ้มีเพิ่นสิลาบซอยปลาแล้วก็เฮ็ดน้ำข้าวปุ้นพี่น้องเอ้ย
ล่างมันนี่ได้เลย
อันนี้บอกแล้วปะทะแกงมาใหม่อีกนะ
แม่
หน่อไม้ก็สิแกงปาดหลายเมนูหลากหลาย
แล้วทุกคนปั่นลงคุณแล้วก็ ปั่นลงแล้ว
แม่น้องเทนกับเจก็เราไปใส่ละ
อย่างเช่นไปธุระเกี่ยวกับเราเมื่อวาน
แมว
ไปบอกว่าเจ๊กับเราเมื่อวาน
เราเว้าให้เมื่ออันตำลัง
แล้วอ่ะนะสาว
เราให้เมื่อตำลังสองคนเราอ่ะ
นะสาว ละเอาไปล้างมาใหม่ใส่ เจ๊กับเราสิไปถ่ายคลิปอยู่หน้าได้ให้ เจ๊กับเราให้
ไอ้ไรเพิ่นว่ามึงเอาวานเมื่อกี้น่ะ
เอาหูฟังอยู่ขวัญ เจ๊กับเรานะมาบอกให้มีคนไปเอาอยู่เฮือนเล่าแล้วเห็ดไว้แล้ว
เออเราว่ามีคนไปเอาสองคนเราอ่ะ
เออ ปะนั้น จบ
โอ้ยนั่นนี่สิได้ไปเอาแล้วเนี่ยเมียบ่อยู่ ใครก็สิไปนำบัด
น้องมิ น้องนิดน้องออนน้องเยี่ยมพู้นย่างตามหลังรถ
แม่
คือบ่ให้เขาเจ้ามาปั่นให้เลยรถคันนี้อย่ามันตายบ่
บ่เรายังสิตากแดด
ตากหมากมันบ่ดีกว่าบ่
จ้า
เฮาว่าปั้นแล้วมาตากหมากมันดีกว่าได
แม่น
เพราะว่าอันตากอันมัดมันน่ะมัน ตากยาก
รถตัวนี้เกี่ยวจะตายปั่นตั้งแต่กูมา
มีเที่ยวแต่ตายหั้นแหละ
รถไฟเนี่ยนะ
เจ้าเอง
จะไปออกงานมาบ่
สิเฮ็ดน้ำข้าวปุ้นพี่น้อง น้ำยาปลานิล
ข้าวปั่นของตัวเองนะชวนมาอย่ามันลงมาจัง
อื
ฮะ
มลองเหาะ ตอนแรกก็
ก็ได้เนี่ยก็แล้วเลย
มาตกบ่
เด้ในส่งข้างล่างก่อนนี่บอกก่อน
เอานี่บ่
ปลาซำสิคุ้นปลาหลาย
จากโลน
เอายาวๆนี่ก็ได้นั่นแหละ
ปลา10 โล
บ่ได้ใส่เบิดเราใส่จักโตหกบ่
6 โตก็6 โล
บ่โตละโลซ้ำ
ตัวละโลน่ะสองประมาณสอง
บ่ฮอดก็ยังน้อย
แม่น สิประมาณนั้น3 โต 2 โลก่อน
หม้อน้ำข้าวปุ้นกับพี่น้องเอ้ย
พอแล้วกินเหล้าซอยนี้ใจจะหนัก
เนาะพี่น้องบาน <laughs> อิหยังเนาะบาน <laughs> สวัสดีป้าลุง ดีๆนะก็ลูกเฮ็ดดีๆเฮ็ดงามๆแหน่
อ๋อ ทาง
เจ้าเว้าหยังเมื่อกี้น่ะน้อยๆน้อยๆหั่นนะ ไว้ปี้เผือก ปี้เผือกน่ะมันน้อย ขี่ป้าไอ้มีคือโผดขากแท้นี่
คนให้แน่
ค่ะ
ไม่ก็ หน่อไม้เฮาไว้อยู่แต่ว่า
คนนี้ห่วงไม่ก้อนไม้
บ่
ไม่บ่ห่วงดีมากติ
ไปบ่ต้องมาไว้หม้องเก่า
ตากอันตัดมาแต่คึมทำผ้าผู้เด้อค่ะอันนั้นน่ะสิเฮ็ดลาบสดบ่เขียว
เกี่ยวกับเมียอยู่เพื่อน
อันนั้นน่ะสิเฮ็ดลาบสดพี่น้อง
ลาดแล้วก็โสด
ลาบแล้วก็สดบ่ให้จ้ำได้พี่น้องเอ้ย
หัวขาน่ะเก็บไว้อยู่ในหม้อบริมีได้หัวขานี่นะ
อ่า
มันออกมานำประตูปลาเว้ย
บ่ให้จ้ำแม่น้องมินนี่ว่าให้สดอย่างเดียว
แม่น
มาต้า
หึ
นางท้องมันยาวอยู่บ่
อยู่
เอาเบอร์เสร็จแล้ว
บ่าวควันนี่ถามค่านางท้องปลาเอาบ่
สบายดีป่ะลุงบ๊ายบาย
ไว้ดีป้าลุง
เออ โหทางนั้นก็นอนเต็มห่มม่วงพี่น้อง
แม่นใครก็บ่เห็นมาเปลี่ยนเซฟจังซี่
บ่
ปลาตัวหับหน้าที่นี่บัดเขาคนเขาเมื่อย
เอา
เขาเจ้าสิมาเปลี่ยนอะไรเขาเจ้าค้นเขา
จะได้ เออเนาะน้องแคท
ท่านนี่กับคนคือกันเด้อมากับมา
ตอนใด ตอนใด
ถามมันพอต้องไข่ดาวตี้เปลี่ยน บอกคนก็มาค้นอยู่ที่
ได้ยินข่าวว่าติดรถเถื่อเดียวก็เฮ็ดแขนเก่งฮักพี่น้องเอ้ย
น่า
บ่แม่นป้าลุงเอ้ย เอามาผิด ทดสอบ
นี่คือกันเนาะอ่ะ
แม่นทดสอบ
เอาละเอ้ยอย่าให้มันแดงไม่จะเอามาพริกอันนี้แน่เนี่ยกดตรงปน ย่าง
เซฟกำลังอุกกะลูกพี่น้อง ต้มมักพริก
อะไรเติม คือแบบนี้
ประมาณ20สอบ คันได้
บ่ฮอดเนาะ มันหนามันบาง เบิดแล้วเบิดแล้ว
อะไรเธอคือตักทิมอ่ะนะ หัวขา ตักใส่โคกติ
เอามาฮะ
มันก็ตำบ่แหลกแล้ววะ
อันนั้นมาเลยค่ะ
บ่ได้สิตำให้มันเละเคย
ปลาเนี่ยนั่นบ่แหลกอันนี้ก็เก็บให้ต่างหาก
ผัดมาก็ได้ ทอดบ่
บ่
ต้มข่าวก็ทอดอยู่แล้ว
บ่ต้องทอดบ่ควันมันยากต้มสดน้ำโลด
เอาแต่ผู้สาวมันยังหมักทอด
ทอดซะเจ้า
กับกรอบแห้งมาก
คันเมียบ่มาแล้วแนวนั้นแหละ
อืม
บัดกินข้าวอิ่มแล้วเห็นเมียพี่น้องเอ๋ย เมียบ่มานั่น
ป้าลุงเลยน้องมวยเพิ่นไปเลี้ยงงัวป้ามื้อนี้
อันคันเมียบ่มาน่ะผู้สาวน่ะอยู่สิได้ฮู้เบิดพี่น้องเอ๋ยเมื่อวานนี่กินข้าวแล้วอ่ะเฮ้ยเจ้ากลับมาบ่ตอนแรกเมียลงไปคุมบ่กล้าฮอดเอ่ยปากพี่น้อง
แต่เมียมาได้ที่สิบไว้ ที่สิบเลย
แม่นพอเมียเพิ่นมาคุมป้าลุง
สมควร
เมียคอยมาคุ้มว่าซั่น
น้องสละขึ้นมาแล้ว
เขาจะเอิ้นว่าเมียคอยมาคุ้มแล้วนะบอกควัน
แม่นบ่
แม่น
มันบ่หัว ออน เป็นหัวเป็นหัวเป็นหยัง ออน
เออเป็นหัวก็ได้
ออน
บ่ได้ยิน
เดี๋ยวเราผ่าก็ได้
บ่เป็นหลายคนแล้วมันก็เป็นว่า
<laughs> หูผู้สาว
แม่เจ้าอย่างไร
อันนี้อะไร
เจ้าอ๋อมันนี่
แม่ต้า หัวมันนี่ผ่าอยู่บ่
โจ ผ้าตะวันอัน ตัวมันหาน
อืม อืม
หามากันก่อนนะบ่แม่นหยังดอก
อืม ไม่กันก็หายะบัวจะเอาต่อขึ้นมาเลย เอาขึ้นมาแล้วแม่เท้า
ยังควัน
เอากันเซฟละง่าเอ้ย
น้อยได้แม่ เนาะมองได้
ไม่ข้างก้อนหรือไม่นะไว้ไม่ใช่
ถามหาแม่คันกอพี่น้องเอ้ย
ไปเอาเดี๋ยวนี้
เออ
ข่อยว่าอยู่
น่านพี่น้องเอ้ย เขาจื่อได้พี่น้องเอ้ยเห็นหอยอยู่เขากันมันจื่อ เออลูกสาวถามเอากระเจโหลดโลดใส่ให้ไปเอา
แกโหลดไว้อยู่แต่นอก
โอ้ยทำมีดนี่มันไข่แน่เลย
อีกนาทีหนึ่ง พี่น้อง พี่น้องจ้าขัวน้ำกะทิแล้ว ป๊าด
ขัวแล้วพี่น้อง เฉพาะเนื้อปลาเบิ่งแม่ เข้มข้น
เนื้อปลาจูน สวด กระทะ สำสีแซ่บ
ห่างแล้วดำปุก
อันไอ้นั่นมันยังไม่เปื่อยเลยคุณพี่
อะไรก็
กะปิ เออนี่ฮะแหละ อันนี้นะเป็นก้อนเป็นก้อน
เปื่อย ลงไปเปื่อยอยู่หม้อ
บ่จัก บ่
มันบ่แดงบ่พริกแห้งมันบ่นั่น
เดะไอ้มี บอกว่ามันบ่เปื่อยก็บ่มันอันบ่มีน้ำก็บ่เป็นหยังเพราะว่าน้ำเหงื่อตอนนี้กำลังย่อยพี่น้อง
ฮ้อนพี่น้องฮ้อน
ไขมันกำลังละลาย
ฮ้อนแล้วไม่อยู่เตา
เปิดพัดลมบ่
ใส่กะปิเพิ่มไหม
กะปิพี่น้องใส่แป้ง
กะปิเวีย
ใส่แป้งนัวเลยอ้าย
ใส่แล้ว
โอ้ยมาบ่ทันพี่น้อง มาบ่ทัน
ใส่ไปครึ่งกระปุก ครึ่งกิโล
เอามาบ่ทันตอนใส่แป้งนัวเนาะ บ่เป็นหยังพี่น้อง
นะเก็บกินน้องไม่นี่เด้อ
เบิ่งคลิปน้องมินนี่ซะพี่น้องเอ้ย อันเต้าน้ำไอมีขัวอยู่นะคือขอกระถาบ่ได้ก็คือคุกเหนื่อยๆแท้เนาะ
ยังอ๋อ
อยากเบิดคุณภาพ
เตา
เป็นตามันสี อันนั้นหล่นลงแท้ พูนพี่น้องเอ้ยสาวจอยนะอยู่ซื่อๆบ่ได้
ละ ละ
ฮะ
ใบมะกรูด
เรื่องขูดของเราไม่ต้องสีก
อะไรบ่แม่เนี่ยเออ
ใส่สไลด์ซะบ่เราใส่สไลด์เราใส่ยาสระหัวปกติ
ใส่หมดใบ มันมีอยู่ มีอยู่
ลุงเราใส่ยาซาหัวได้ไอ้
บ่มีอยู่น้ำยาล้างรถนั่น
ไหนได้ใส่ ถามลุงดิ
เขาบ่เห็นคืออยู่ข้างในนี่ก็มีนี่
ใบมะกรูดพี่น้อง
ในกล่องนี่ก็มี
มิดไปถามลุง
อันเก่าเบิดยังเลยในกล่องนี่
บ่มีก็ยาสระหัวใส่โลดสิเป็นหยัง
ลุงใส่น้ำแล้วล่ะ
ปกติ เขาใส่ครีมอาบน้ำ
ลาเลยพี่น้องพบกันคลิปหน้า สบายดี